นี่นะครับ พี่ใหญ่ กับน้องเล็ก ที่เคยอยู่มาก่อน นี่นะฮะ ตัวดำชื่อสำรวยนะครับ
มันหนีเว้ย
ส่วนตัวขาวชื่อมันนี่นะครับนี่ ยังไม่เคยปล่อยให้เจอกันเลย นี่ดมกันอยู่แต่ว่ายังไม่เคยออกมาเล่นกันจริงๆจังๆนะครับเพราะว่า ยังรู้สึกขนลุกเวลาจะปล่อยทุกที กลัวไอ้ตัวขาวขย้ำคอ นะฮะ นี่ตัวฮะนี่ คนเลี้ยงคนเลี้ยง มีคนเลี้ยง โอ้โห คือคือครับเดี๋ยวเราจะปล่อยนะฮะเดี๋ยวอีกสักหน่อยอีกสักพักหนึ่งนี้เราจะปล่อยให้คู่นี้ ออกมาเล่นกัน จะดูซิว่า
จะเด้งไปเลย
มันจะโดนกัดหรือเปล่า นี่ครับยุ่งครับยุ่งยุ่งสายยุ่งตลอด
ได้อะไรได้อะไร
อ๋อเหรอ
นะยุ่ง
เอาเอา เดี๋ยวห้องพังเลย
ดูดูดูความ
อ๋อเหรอ
ดูนะครับว่าเขามี พฤติกรรมต่อกันยังไง
อยากเล่นด้วยมาก
แล้วทำให้เรา ไม่กล้าปล่อย
ไม่ต้องนอนหงายไปเล่นกับพี่เขา
ดูนะฮะดูตัวขาวนะครับ
เหมือนจะต้องเก็บเก็บ
กินได้กูกินนะ
รัก รักดูนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
รัก
นานๆนะฮะดูนะครับดูนะครับ
ไปดีกว่าแมวเนี่ย
ไม่ต้องขโมยรองเท้า
ดูนะฮะว่า
รั
จ้องน้องยังไงครับดูนะครับจ้องน้องยังไงอ่ะน้องครับน้องก็ไม่ยอมน้องก็ไม่
ก
ไม่กลัวเหมือนกันนะ
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ ดูนะคะ
นั่น
ชัยย้อยชัยย้อย
นั่น ถ้าปล่อยออกมาจะเป็นยังไงนะเรายังไม่รู้นะว่าปล่อยออกมาจะเป็นยังไง
ชัยย้อย
แต่ถ้าปล่อยออกมานะเรียบร้อย
เละ เละ
ถ้าโดนกัดพุงไปทีนึงน่าจะเอาไม่อยู่
เละเลย
อันนี้ทีมบูลลี่ อันนี้ทีมอะไรทีมไซบีเรียนทีมคุกกี
เตรียม ไปไปเที่ยง้
ใช่ค่ะ
นะครับ มันนี่ครับจ้องตั้งแต่วันแรกที่น้องมานะฮะ
ปล่อยน้องลูก
ส่วน ส่วนสำรวยครับ
เออเออเออ
จบจริง
เออ
ไม่รู้สึกรู้สาอะไรครับรู้แค่ว่า
หอมแก้มหอมแก้ม
มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในบ้าน เห็นไหม เหมือนเขาอยากจะเล่นด้วยนะแต่ว่าเราเราเรายังเรายังไม่กล้า เพราะว่าหน้ามันนี่นี่
โหดมาก
โหดมากครับ
ให้น้องเป็นพิธีกรไหม
ไม่เล่นค่ะไม่เล่นไม่เล่นไม่กัดต้นไม้
เอาเอาดอกไม้ให้ใคร
ไปเลย เลย
ขอแม่
นี่นะครับให้อยู่ข้างนอกกันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวอีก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 สักพักหนึ่งเราจะมาปล่อยให้มัน มาอยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ดูนะครับ กระวนกระวายครับ อยากออกมาเล่นหรือไม่รู้ว่าอยากออกมา กัด พุงน้องกันแน่ ส่วนอีกตัวนะครับ สบายใจได้ไม่มีปัญหา นอนอย่างเดียว นี่ พร้อม มอง มองน้องอยู่นะครับ
เป็นหมาผู้หญิงนะเนี่ย
อ้าว
เอ
อะไรอ่ะไปเล่นบอลสิ โอ้
กุ๊กไก่ นักเล่นบอล นี่ก็นักเล่นบอลเหมือนกันนะครับแต่ว่า เพิ่มเติมคือ เราไม่พร้อมนะครับ เป็นพิธีกรดีกว่านะ เฮ้ยใครใครทำเสียงแอ ใครทำเสียงแอ
นั่งลงก่อน
นั่งลง นั่งลง นั่งลง